ฮัลโหล สวัสดีชาว Socialcam ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชิมร้านร้านหนึ่งชื่อร้าน pastale นะครับ เพราะว่าแบบดูจากรูปที่ present หรือว่าดูจากเพจ Facebook เขาดูน่าสนใจมากเลย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปกินกัน เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ค่อยมีคนด้วยวันนี้ ร้านเงียบอะไม่กล้าพูดเลยอะ เมื่อกี้ไปกินร้าน pastale มา มีความแบบอ๋ออิ่มมากสั่งมาเยอะแยะ กินแหลกมาก แต่ว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้เราถ่ายทำก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาภาพจากในเพจมาโชว์เนาะ คือมันก็จะเป็นแบบคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น มีทั้งข้าว มีทั้งสปาเกตตี้นะครับ ต้องนี่เลยเส้นสปาเกตตี้ซอสสตู homemade ใส่เบคอนแบบดีงามมาก เส้นนี่แบบเหนียวนุ่มกำลังดี แล้วก็ผัดคลุกกับซอสสตู สีสันแบบพอเวลาจัดจานออกมาแล้วโอ้ยคิ้วอ่ะน่ารัก คือแบบเราซัดเกลี้ยงหมดจานภายในไม่กี่นาทีอะอย่างแฮมเบอร์กกับแซลมอนย่างเนี่ยดีมาก ได้กลิ่นแบบหอมฉุยมาเลย เวลากินเข้าปากแล้วแบบมีน้ำหวานๆซึมออกมานิดนึงไม่แห้งกระด้าง รู้สึกว่าอุ้ยดีอ่ะเลิศ เรานั่งเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็จะเห็นว่าเขากำลังทำอาหารกำลังทำนู่นทำนี่แล้วก็จะเห็นสีหน้าสีตาเขาว่าแบบเขาดูตั้งใจทำอาหารมากแล้วคราวนี้พอเรากินเราก็จะรับรู้ได้ว่าแบบ เขาตั้งใจทำจริงๆ มันเป็น homemade จริงๆ สรุปว่าร้านนี้แบบผ่านฉลุย บรรยากาศโอเค ร้านอบอุ่นน่ารัก แล้วก็อาหารเนี่ยแบบสุดยอดมากๆ อยากให้ทุกคนมากินกันนะครับ เดี๋ยวร้านต่อไปเนี่ยจะเป็นร้านอะไรตามเรามาเลยดีกว่า ไปแถวแถววัดภูเขาทองครับ อีตะข่ายเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไว้จับให้
กระชากกระเป๋าชาวต่างชาติ
อ๋อ การกระชากกระเป๋า โอ้ยเพิ่งรู้ ตอนแรกนึกว่าแบบให้นักท่องเที่ยวแบบว่าจับอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปร้านชื่อสุธาทิพย์นะครับ ได้ข่าวว่าเขาเปิดร้านมานานแล้วอะประมาณ 50 ปี up up แน่ๆ นี่นะครับสุธาทิพย์เขาดังเรื่องขนมจีนไหหลำเกิดมาไม่เคยกินขนมจีนไหหลำก็ไม่แน่ใจว่าแบบเอ๊ะมันเหมือนขนมจีนไทยไหมหรือว่ายังไงอะไรคืออาจจะถามเจ้าของร้านขอข้อมูลนิดนึง มีฝรั่งมากินเต็มเลยอะเราว่าคงเป็นที่เลื่องลือในชาวต่างชาติแน่ๆ เฮ้ยคือไม่ได้กินโอเลี้ยงรสแบบนี้นานมาก อันนี้คือโอเลี้ยงนะฮะโอเลี้ยง ดี ใครชอบกินหนังนี่แบบคือมันดึงๆมากเลย เขาบอกว่าให้ใส่กะปิเป็นกะปิไหหลำ แปลกอะขนมจีนกินกับกะปินึกรสชาติไม่ออกเลยอะ ลองแล้วนะครับ แปลกอะเกิดมาไม่เคยกิน รสชาติอย่างนี้มาก่อน พอกินแบบไม่ใส่กะปิใช่ป่ะก็ได้อีกรสหนึ่งพอใส่กะปิไปปุ๊บคือลืมรสเมื่อกี้แล้วอะกินต่อกินต่อ ข้าวมันไก่ก่อนหน้าที่จะมาก็ได้ทำการบ้านว่าร้านนี้มีอะไรเด็ดทุกคนแนะนำข้าวมันไก่เราก็สงสัยข้าวมันไก่คือแบบมันก็มีขายทั่วบ้านทั่วเมืองนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ อร่อยอีกแล้วอ่ะ กินอะไรก็อร่อยไปหมด ขอบคุณครับ คือเราควรจะตักใส่ถ้วยแล้วเทใส่ปากเลยนะ โอ้ยอร่อยอีกแล้วอ่ะ มันเส้นคือแบบดี ก็ใครนะครับที่มาไหว้พระเก้าวัดช่วงปีใหม่แล้วก็อยากจะมาชิมร้านนี้คือต้องมากินเท่านั้นเพราะว่าเป็นอาหารไหหลำแบบ original มากๆแล้วเปิดมา100 กว่าปีแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปตะเวนร้านอื่นอีกเนาะโอเคเดี๋ยวตามกันมานะครับ อยู่ดีๆโปรดิวเซอร์กับช่างภาพก็ให้มาถือกล้อง GoPro ไม่ใคร bye bye ตอบเลยอ่ะ มีกางเกงในจ้า อะไรคือพาชาว KRUA.CO มาดูกางเกงใน เห็นวัดปุ๊บโอเคไหว้ ไม่ต้องเข้าไป อันนี้นี่ถึงแล้วโลหะปราสาท แล้วก็เหมือนเดิมนะครับวิธีไหว้พระของเราคือแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าถนนดินสอนี่มีป้ายมีชื่อป้ายอยู่ตรงนี้ก็ทั้งเส้นเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็นแบบร้านอาหารชื่อดังมากมายก่ายกองอันนั้นเป็นโรงเรียนเก่าของเรานะครับโรงเรียนสตรีวิทย์เคยอยู่มาก่อน กินแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น กินแบบไม่เกรงใจในกระเป๋าเงิน ยำมะม่วงยำมะม่วง เมื่อกี้ป้าที่เขาขาย ยำมะม่วงเขาบอกว่ามีปลาหมึกมาขายพอเดินมาปุ๊บอาจเจอปั๊บ มีร้านผัดไทยร้านหนึ่งเราชอบมากแต่ก่อนนะเขาจะอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือแต่ตอนนี้เขาย้ายร้านมาแล้ว เป็นผัดไทยเตาถ่านอร่อย ร้านนั้น นี่นะครับ ร้านจิตเตาถ่านต้องรีบมาเนิ่นๆนะเพราะว่าแบบบางทีแบบมาดึกๆเนี้ยปิด ที่ชอบมาสั่งคือผัดไทยแล้วก็ผัดกะเพรา ลุย คือกินไม่เบื่อ หอม และร้อน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำถ้าใครมาร้านจิตเตาถ่านนะครับอยากให้ลองสั่งกะเพราเราชอบกะเพราเขามากคือกะเพราแท้อะไม่มีแครอทไม่มีอะไรนู่นนี่ใส่ปนมานะครับ ฟิน คือมันก็เย็นแล้วอะเนาะก็ต้องผ่อนคลายนิดนึงก็แบบดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาพาโนรามาอย่างนี้แล้วก็แบบกินนู่นกินนี่อร่อยอร่อยไป นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับแถวท่าเตียนนะครับเดี๋ยวจะพาไปอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวตามมา ดูวิวดิดูวิว วิวดีนะ ตามมาทางลึกลับซับซ้อนนิดนึง นี่นะครับพอขึ้นมาถึงชั้น rooftop นะครับชั้นดาดฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นแบบเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเครื่องดื่มเนาะจิบไปกินไปเดี๋ยวเราจะลองมาสั่งดู นี่คือเราจะมาไหว้พระเก้าวัดแล้วก็กินไปด้วยนะครับฝั่งนู้นเป็นวัดอรุณนะฮะวิธีการไหว้ของเราก็โอเคไหว้
ร้านนี้บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็อร่อย เราจะจบกันสวยๆ ตรงวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่นี่ และเทปหน้าจะเป็นร้านอะไรที่เราจะพาไปกินบ้าง อย่าลืมกดตามชมนะครับ
กินกันให้ยับ โอ้ยอร่อยอีกแล้วอ่ะ